สวัสดีครับวันนี้ผมได้จักรยานไฟฟ้ามานะครับราคาจริงๆก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน แต่ผมได้โค้ดส่วนลดนะครับตอนนี้ก็จ่ายไปแค่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับถือว่าถูกมากๆนะสำหรับใครที่อยากจะได้ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับอันนี้เป็นแอปของแอปส้มนะครับแอป ช้อปปี้ นะก็ลองดูนะครับราคาเต็มๆก็ เจ็ดพัน นะครับแต่ผมได้มา สองพันแปดร้อย นะครับถือว่าคุ้มมากนะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะก็ลองดูนะโอเคครับผมเนี่ยนะฮะก็เขามาส่งเมื่อกี้นะครับผมก็ขนของลงกับเขาเมื่อกี้นะครับของใหญ่อยู่นะแล้วก็น้ำหนักพอสมควรนะ
เนี่ยฮะได้ของมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราประกอบกันนะครับ เดี๋ยวของเมื่อไหร่
ตั้งอยู่ใช่ไหม
นี่สีส้มนะครับ ได้ของจริงนะทุกคน ราคานี้นะไม่ได้แพงนะครับราคา เจ็ดพัน นะครับ อันนี้จะเป็นแบบแยกนะทุกคนแบบแยกก็คือเขาจะประกอบมาให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากที่ผมอ่านดูนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาประกอบมาให้นะครับแต่ถ้าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องประกอบเองนะครับคู่มือก็มีนะเขาบอกว่ามีคู่มือนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ
รถแถวนี้
เนี่ยนะฮะผมก็ทำการถอดออกมาดีๆนะครับแต่มือถือที่อัดนะครับร้อนเกินไปนะครับมันก็เลยตัดตอนที่ผมประกอบช่วงแรกๆนะก็เลยตัดมาตอนนี้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็ทำการประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้นะก็คือแบบใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ราคาแค่ เจ็ดพัน นะครับไม่ต้องแบบไปซื้อเป็นหมื่นนะครับคันใหญ่อยู่นะ คันใหญ่มากครับผมอันนี้มีแบบกระจกด้วยนะนี่ติดกระจกด้วยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะประมาณนี้เลยโอเคถ้าอยากได้ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ